เมื่อแล้วบ่นั่นน่ะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังสิเข้าป่าเข้าดงพี่น้องเลย จักสิได้ยังไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้อง โอ้ยสิไปปลูกมัน มักพริกบ่เออ อืม
หาเศษหาทุกตะปูเลย หาหน่อไม้
ไปกับละสาวพี่น้องแม่น้องโพสีเนาะ แล้วก็น้องกิ๊กกี้พี่น้องเลยไปสามคน เอ้ามาผู้ใดมาจ้าบ่น่ะเออ
ไปทอดถอนช่างวงใต้ตะกง
เออ
สบายดีป่าลุง
อืมน้องกิ๊กกี้ไปนำกันพี่น้องเอ้ย เลาะโคกเลาะป่า
โอ้
ถือกระตาถือเสียม
มาสิพายกับ
ไป นี่แม่น้องพอสีกับน้องกิกกี้ กำลังตามมาพี่น้องเอ้ย ทางทางหน้าเขาเจ้าน่ะจนเป็นโศกเนาะ จนเลิก <laughs> สบายดีพี่น้อง นุ่งส่งน้องกิ๊กกี้พี่น้องเอ้ย พอดีเฮาเลย
<laughs> น้องกิกิเป็นตากล้องให้เด้อพี่ป่าลุง เป็นตากล้องให้ น้องนัด
มาตามมาเด้อ ยินบ่ ตามมาตามมา
หายังนะ
มันลัดงัวอะไรงัวไปหาทางนี้นะ เออได้อยู่ดอก บอกนั่นก็ได้อยู่หาทางคิดข้าแล้วเช้าหาทางนี้
ป้าปิดวอม
ได้งัวมาช่วงเลยนะ
แถวนี้บ่หน่อไม้นะ
ปิดวอมคักแน่
นี่นะมันสุ่มเถอะ
<laughs>
หาได้อยู่เลยดอก
ได้บ่
ป้าพี่น้องเป็นจังไดแม่น้องพอสีเห็นอยู่บ่
ได้หน่อไม้ได้นี่
ป้า
มาเบิ่งแน่ เขาได้อันผู้
เป็นหน่อสลุสำลาบอยู่พี่น้อง
นี่เด้อสิเอาเด้อหักเอาเด้อนี่
หักกันเลย
นี่
อืม
นี่นี่
โอ้
นี่
อืมพี่น้องเอ้ย นี่
เอา
เออคือลายอันแท้บ่ อันนี้เราสาวข้างมือเจ้าข้างนะ
ไป
นี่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  แล้วก็ข้างนี่เออใกล้ใกล้ใกล้ๆย้ำมาอีก
จะ
นี่นะมันบัง
เห็น
มันจะเอาแล้วบ่ ได้บักลายแหนงพี่น้องเอ้ยกอหนึ่ง
เอาแล้ว
แต่ว่ามานบ่นะกอนี่เนาะ บูเป็นบูพี่น้องเอ้ย หาน้ำมายำแรงกะสิอึดกะยากแหน่จักหน่อยเนาะ หาหักเอาแหนงเอาหน่อมันนี่แหละ
อ่าลุงตอนนี้ กำลังหักหน่อไม้
เห็นบ่
น้องกิ๊กกี้เป็นตากล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่เห็นบ่
เห็นอยู่ เล่นอีกแน่นี่ค่ะ มันเป็นนอนน้อย
น่า เห็นบ่ หน่อน้อยๆเนาะนี่
น้ำไม้ยำแรงกะสิ อึดแหน่จักหน่อย ทำนี่ก็ถือว่าได้ใหญ่เลย <laughs> แต่น้ำไม้ยำนี่บัดแคบเลยเนาะ เล่ เขาว่าจะเป็นแรง นี่เดียว กูก็จะหักอะไรกัน เอาบอกมา ออกของโอ้
ป้าโธ่ คือหลายแท้นะ
อืม
อืม ป้าลุงมันเนี่ยป้าลุง
ตักงอกอยู่ปลาลุงเลย แมงหน่อไม้กันเลย เอ้ยเสียวออกจะนอนปลาลุงสิว่าคือโจร อยู่ป่าบ่มีโควิดดอกปลาลุงแต่ว่าใส่เฮาใส่อันบ่ให้บ่ให้คนอื่นเห็นหน้าเฮาซื่อๆ <laughs> เอาออกก่อน ก็เห็นหน่อไม้แวบๆมาแทน เห็นบ่เจน เห็นอยู่ได้เห็นเห็นอยู่แนงนี่ ซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อย นี่ ถึงสีแนงบ่ใหญ่แต่กะ คันได้แนงแบบนี้ก็โอเคเนาะ บ่เอาก็อย่ากัน นี่อันนี้ก็แนงหนึ่ง ยามแล้งพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินก็สิอึดอึดอยากอยากเนาะบ่คือยามหน้ายามหน้าอันยังก็เกิดเพราะว่ามันสุ่ม ยามนี้แหล้วมันสิแห้งแล้งพี่น้อง บ้านเฮามันสิแห้งสิแล้งเนาะมันสิ หายากลำบากแน่ มามา
อืม กำลังจี้บาทนี้ป้าลุง แท็กซี่น้อยใหญ่หรือบ่ ป้าดู
เนาะบ่ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยนะไม้ก็น้อยๆใส่หน่อใหญ่เนาะ มามา เบิ่งกะขาดได้สำเนียงเอ้ยอยากเห็นเด้อ
อืมป่าก็หกหกป่าลุงเอ้ยผู้ ยามเช้าๆ แดดก็ แดดแน่เนาะหน่อยหนึ่งลมก็มีคือกัน หนาว อุ้ยเลาะป่า ยามเช้าๆป่าลุง เลาะป่าหาหน่อไม้เนาะ หมุนอีกเลยป่าลุงหมุนอีกเลย เอาแนงหน่อไม้
แมงหน่อไม้ อันนี้เป็นโคกบ้าน
บ้าน
หญ้าของน้องกิกกี้เด้อพี่น้อง
โดย
เป็นป่าเป็นดอนบ้านหญ้ากิกกี้ หาอยู่หากินอีกแล้วมื้อนี้ โอ้เขาปล่อยมันขึ้นเหือไปน้ำพระเจ้า
เห็นบ่
ขึ้นเหือพระเจ้า
อ้าก็คือหกแท้นี่ หกอะไรเนาะ
อืม เนื้อผ่าเอาไป
บุเป็นบุเลยป่าลุง
โอ้ โอ้ มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ มาพี่เราอะ
จ้าเลยจ้า บูเป็นบูเลยจ้า
ตอนนี้เฮากะ สิพามาเบิ่งแม่เอื้อยผู้ซีหาหน่อไม้เนาะ ป้าลุง ได้บ่
เป็นน้ำไม้ช่องแดง
<laughs> หกหกป่าหน่อไม้กะ
อยู่ข้างนะก็หน่อไม้
ว้าโทบุเป็นบุเลยป้าลุง โอ้
ว้าพี่น้อง เห็นอันนี้บากใหญ่พี่น้องเอ้ยน้ำไม่ไหลสดๆจากกอเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกได้ฟังเนาะมาหาอยู่ตามป่าตามโคก อันนี้เป็นดงเนาะเพิ่นเรียกว่าดงขวางพี่น้องเอ้ยบ้านดงขวางเนาะ เรียกว่าดงขวางพี่น้องเอ้ย จะควงบ่ควงบ่พูดดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเรียกแบบนี้ <laughs> อันบากใหญ่พี่น้องเอ้ย อืมยามแรกได้อันใหญ่สำนี้ก็ถือว่า ดีหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำไม้ยามนี้มันสิอึดสิอยากเนาะ
อืม อันใหญ่นี่ป้าลุง
อืมหักขวดเลย อันบักใหญ่ บลาเม็ด นี่เป็นน้ำไม้ลาย น้ำไม้ที่ว่าแกงและแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไม่ไหล สดๆ
แกงและแซ่บแต่ก็หายากบ้านน้องนัดบ่ค่อยมีเลยพี่น้องน้ำไม้บ่มีซ้ำไปมีแต่น้ำไม้ไผ่เนาะ น้ำไม้ลายบ่ค่อยมีเลยพี่น้องเอ้ย ใส่กอละอันสองอัน เฮ้ย เห็นอยู่ได้
ตอนนี้กำลังสิกลับเมื่อบ้านแล้วป้าลุง
นี่นี่มาเบิ่งน้ำไม้เลย
ไม้เฮาก็ได้หลายเติบ
กระตายน้อยแต่กระเต็มพี่น้องเอ้ยเกือบเต็มพอแหละพอแกงบ่หลายปานใดดอกพอแกง
อืม
น้ำไม้ยามแล้งก็สิแบบนี้แหละพี่น้องบ่มีหน่อใหญ่ดอกเนาะ สำนี้ถือว่าใหญ่แล้ว <laughs> มีใหญ่สุดแล้วสำนี้ พี่น้องคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มหน่อยเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยสบายดี